สารบ้านเมือง อาจจะไม่ได้มาหลอกเรา
ติดใจยัง
แต่ว่าอาจจะเป็น feel ว่าเรากระตกกระตากตามเรื่องตามราวไปเอง ใช่ เช่นก็จะมีเอิ่มซื้อเอ่อแอร์มา แล้วก็โดนมิจฉาชีพหลอกว่าแอร์มีปัญหา
เอา
จะทำการรื้อถอนและคืนเงินให้ขอเลขที่บัญชีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
โชคดีมากเลยตอนนั้นพี่ช่างแต่งหน้าบอกว่ากรีดอายไลเนอร์ไม่ค่อยถนัดวางสายหน่อยได้ไหมก็เลยกดวางสายก่อน
อ่า
แล้วก็พี่ช่างผมได้ยินเราพูดทั้งหมดก็เลยบอกว่านี่คือมิจฉาชีพ
ก็
ยังไปเถียง
ส่วนใหญ่
ยังไปเถียงเขาอีกนะ บอกว่าไม่ใช่พี่แอร์มีปัญหาเขาบอกอืม
ส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบเป็นแบบ call center โทรมาชอบท
เป็น call center ด้วย แล้วก็เอ่ออยู่ๆก็มีเงินแบบไม่ทราบสาเหตุโอนเข้ามาในบัญชีร้านเพราะเราเป็นคนทำธุรกิจเนาะพอเอ่อช่วงนั้นบัญชีม้ากำลังมาเลยค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีอุ๊ยอยู่ๆมีเงินจากไหนไม่รู้โอนมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโทรไปถามธนาคาร แต่ว่าก็โชคดีตรงที่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นบัญชีม้าต้องเป็นเอ่อบุคคลธรรมดา
อ่า
โอนเท่านั้นถ้าเป็นบริษัทจะไม่ใช่ของเรามันมีขึ้นเลยว่าบริษัทโอน
อ่า
สรุปเราเนี่ยแหละค่ะบอกเลขที่บัญชีผิดเลขที่บัญชีเองแหละ <laughs> ธนาคารเออใช่ลูกค้าก็เลยโอนไปผิดบัญชีเฉยๆค่ะ
ผิดบัญชีเฉย
ใช่
ก็เลยระแวงช่วงหนึ่ง
ระแวงตลอดเวลา
เออแล้วหลังจากแล้วหลังจากนั้นมันมีอีกไหมคนมาขอยืมเงินคนมา
ใช่ ไม่ค่อย
เออ
ไม่ค่อยแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความโชคดี เพราะว่าหลังจากนั้นคือใครที่อยากจะแบบลองคุยกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างแบบขายตรงนี้ของตัวเองว่า
ขายว่า
เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เป็นอย่างดีไม่มีไม่มีเรื่องของการยืมเงินแน่นอน
อ๋อ ผู้ชายมาจีบอะสิ
ใช่
ๆเออ
ใช่ก็แบบก็จะเวลามีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอาตรงนี้มาขายเลยว่าเขาจะไม่เป็นเหมือนคนก่อนแน่นอนอะไรอย่างงี้
เออ ผมรวยนะครับอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ไม่แค่เลี้ยงดูตัวเองได้เฉยๆเขาไม่ได้บอกว่าเขารวย
ผมดูแลตัวเองได้ อ่า
ผมไม่ยืมเงินแน่นอนนะ ผมดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีอย่าง
เออ
แล้วเรารู้สึกไงพอผู้ชายพูดมาอย่างนี้แสดงว่า
งี้
เชื่อได้ไหม
แปลก
ไม่รู้สึกว่าโอ๊ยดีจังเลย
ๆเรารู้สึกไงว่า
มีขั้นโชว์วง มีขั้นโชว์วงเงินให้ดูไหมครับ
ไม่มี ยังไม่มีถึงขั้นโชว์เงินค่ะใช่
เออแต่เรารู้สึกแปลกๆไหมว่าในช่วงนี้คือมิจฉาชีพกับบัญชีม้ามันจะมาพัวพันกับเราดวงมันสมพงษ์แค่ไหน
เออ
เออ ก็น่าจะสมพงษ์ระดับหนึ่ง เพราะว่าอะไรที่เป็นข่าวมักจะเจอกับเราเสมอ เหมือนแบบ
อ่า
เขาเทพ เทพประจำตัวคงคิดว่าเดี๋ยวยายนี่จะไม่มีคอนเทนต์ทำ
เออ
เออ ก็เลยชอบเหวี่ยงคอนเทนต์มาให้เราได้แบบ
เออ
มีอะไรกับเขาหน่อยนี่ใช่
อ่าเราแยกออกไหมระหว่าง call center กับผู้ชายมาจีบเราว่าเป็นแบบไหน
เออ
ตอนนี้ก็แยกจะไม่ค่อยออกแล้วว่าเออ อันนี้คือ อันนี้คือมาแบบมามาจีบหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่ายังไงอะไรอย่าง
แล้วคัดกรองยังไงหน้าตาหรือว่าต้องคุยกันก่อนหรือว่า
ต้องคุยกันก่อน ใช่ ต้องลองคุยกัน
แต่ไม่มีหน้าตา
นิดหนึ่งละกัน ถ้าผิวเข้มจะได้คะแนนเพิ่ม
โอ้ โอ้
อ่าก็ยังคอนเซ็ปต์เดิม
ก็ยังคอนเซ็ปต์
ใช่จ้าพี่
ไทยบ้านดำแดด
ใช่ก็เลยโสโสดจนถึงทุกวันนี้ละจ้า
เออเรามีแจ้งให้ทราบไหมเนี่ยจะหมดปีแล้วเนี่ย
จะหมดปีแล้ว ก็มีคุยกับเอ่อพี่สปายตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกัน
คิดว่าคุยกับผู้ชาย
ไม่ใช่ เอ่อพี่พี่สไปก็อาจจะไม่เป็นผู้ชายขนาดนั้นเออคุยกับพี่สไปเล่นๆตอนที่แบบไปญี่ปุ่นด้วยกันว่า แม่หรือเราจริงจังเรื่องความรักกันเกินไป
เออ
เราลองแบบ ผ่อนให้มันสบายๆไหมอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ลองคิดแค่ว่า เฮ้ย คริสต์มาสนี้ไม่อยากอยู่คนเดียว เออ เอาแค่นี้ดูก่อน เออ เพราะบางทีเราก็คิดเยอะเกินไปในเรื่องของความรัก ใช
ไม่อยาก่อยู่คนเดียวก็เลยจะได้อยู่กับใคร
เราไปโฟกัสอะไรอย่างนี้หรอ
ก็จะได้อยู่กับแม่กับหมากับแมวอะไรก็ว่าไป
เออแต่เพื่อนเราอาจจะไม่ว่างแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานผู้ชายคุณไผ่เขาบอกว่าจะ
เขาเต็มของ
วางแผนคุกเข่าขอแต่งงานน้ำตาลแล้วเราในฐานะเพื่อนว่าที่เพื่อนเจ้าสาวตรงนี้มันรู้สึกยังไงบ้าง
เพิ่งดูคลิปก่อนมาเมื่อกี้เลย
อัปเดตผลงาน
เป็นไงอาการเป็นไง
เพิ่งอัปเดตเลยแล้วไม่แบบก็ไม่รู้
เออ
ก็ดูพี่ไผ่เขาก็เออเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบเนาะ
เออ
เขาเตรียมเราหรือเปล่ามันมีพิรุษนะ
เออ
จริงเหรอ
จริง
เออ
เออลอกแรก
เอาจริง
ลอกแร
ไม่
มีพิรุษนะ
กลอกแรก
ไม่อยากให้แจ็คกี้บอกพี่ไผ่ไปว่า
เกาแล้ว
อืม
เตรียมกับหนูได้หนูจะไม่หลุดแน่นอนหรือเปล่า
อืม ก็เอาจริง ๆ แล้วนะ ถ้าถ้าสามารถ คือถ้าสื่อนี้ไปถึงพี่ไผ่นะ อยากบอกพี่ไผ่ว่า พี่เตรียมหนูหน่อย
โอ้โห
เออ หนูสัญญาเลยหนูจะทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายพร้อมกับหน้าตาหนูจะดูขี้เมาแค่ไหนก็ตาม
แล้ว
เออ
แต่หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ให้มันหลุดลอกออกไปเลยเด็ดขาด
เราจะโปะหรือเปล่า
เออ
ไม่โป๊ะหนูดูโป๊ะเหรอพี่ตอนเนี้ย
ไม่โปะนะ
ไม่ไม่เขากลัวว่าเขาไม่ไว้ใจเรา
ฮะ ก็เป็นไปได้อันนั้นเขาคิดถูกแล้ว
เออเขาบอกว่าสไปซ์กับน้ำสไปซ์กับแจ็คกี้ไม่น่าไว้ใจเพราะว่าไม่น่าจะมีน่าจะหลุดน่ะ
อืม ก็เห็นด้วย แต่ว่าอยากรู้นิดนึงไงเราก็ไม่เป็นเพื่อนนึกออกปะเราก็อยากจะรู้ว่า เออเผื่อว่าเขาจะไปขอกันวันไหน เราจะได้เตรียมเวลเตรียมเวลเตรียม
เอางี้
เออ
ดอกไม้เตรียมอะไร
ให้พี่ไผ่ส่งสัญญาณยังไง
ให้พี่ไผ่ส่งสัญญาณด้วยการโทร
โอ้
ด้วยการโทรพี่มีเบอร์หนู
อ่ะ
พี่มีไลน์หนูพี่มีทุกอย่างของหนูอยู่แล้ว
เออ แต่หนูสาบานว่าหนูจะไม่หลุดให้น้ำตา
หนูจะไม่หลุดเด็ดขาดแต่หนูจะขอเตรียมของเพิ่มเติม
ยังไงยังไงอ่ะ
ใช่ ก็ไม่รู้ก็
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้ดูคลิปจบแล้วรู้สึกยังไงดีใจแทนเพื่อนแค่ไหน
เราเตรียม
ดีใจ ไม่กล้าส่งคลิปให้เพื่อนเลย
เออมาดู แล้วอาการมันแปลกๆทำไมทำกันทำไม
เออแล้วเพื่อนเออเพื่อนว่าไงเพื่อน feedback กลับมายังไง
ยังไม่ยังไม่ยังไม่กล้าส่งให้เขาเพราะไม่รู้ว่าแบบมีใครส่งให้เขาหรือยังแล้วเราก็ยังไม่ทันได้ดูว่าไอ้
เออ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  เออ
คลิปนั้นน่ะคือคือสัมภาษณ์ไปเมื่อไหร่ก็เพิ่งรู้จักพี่เมื่อกี้นี่
เมื่อวาน
เมื่อว
แหละว่าเมื่อ
สัมภาษณ์เมื่อวาน
าน
วาน
เป็นคนสามไง
พี่แต่พี่พี่ฟังแล้วมีความหวังกับหนูปะ
มี
โอ้พี่เขาบอกว่าเร็วๆนี้
เมื่อไหร่
เขาบอกพร้อมหมดแล้วเหลือแค่คุกเข่ากับใส่แหวนก็คือใช่
ก็ไม่เกินสิ้นปีหน้า ใช่
ว้
เลย
หรอ
า
เพราะว่าในฝ่ายพิธีการคือน้ำตาลน่ะเตรียมหมดแล้วพี่ไผ่แค่ขอทุกอย่างก็เริ่มงานได้เลย
เออจริงอันนี้เห็นด้วย
อ่ะทำไม
แจ็คกี้มีพิรุธ
โอ้เตรียมมาจริง
ฮะ
เกายุกยิกอยู่ที่มือ
ไม่มีอันนี้จริง ๆ หนูไม่รู้เรื่องเลยจริง
อ๋อ
ๆ นะ
เราเป็น
อ๋อ
แต่หนูแค่รู้ว่าเขาจะไปเที่ยวด้วยกันหนูรู้แค่นี้
นักแสดงทำไมเราดูไม่เนียนวะ
อุ้ย
อ่า
เป็นเก
เขายืนยันเขาบอก
spoil สุดๆได้แค่นี้
เขาบอ
อ๋อ
จริง
กว่าในน้ำไม่มีในป่าไม่ได้ต้องเป็นที่สวยๆเหมาะสำหรับผู้หญิง
เออ อุ้ย ใช่ไหม
ทริปทริปปลายปีนี้ที่ไหน
ใช่ไหม
ๆ มันไม่รู้หนูไม่เคยไปหนูไม่รู้มันสวยหรือเปล่าอ่ะ
แล้วเราจองที่ไหนไว้มั่งอ่ะ
เออ ตอนนี้เหรออุ้ยไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดแล้วถ้าเขาไปขอกันที่นั่นจริงๆจะทำยังไงหนูก็ผิดที่หนูสิหนูก็
ก็คือมี
spoil ก่อนน่ะ
เออ
ไม่ได้ป่ะ
อ่ะแสดงว่ามีทริปนั้นเกิดขึ้น
เออ
มีทริปแต่
ปลายปี
แต่ไม่น่าใช่ทริปนั้นป่ะเพราะมันดูแต่งตัวไม่ได้อ่ะเอ
อ๋อ
อ
แต่เราก็พร้อมให้คำปรึกษาพี่ไผ่ตลอดเวลา
เออหนูอะเออก็ปรึกษาได
เออเออ
เอออะไรวะ
เออ้
เอออะไรวะ
ปรึกษาได้ค่ะพี่ไผ่พี่ไผ่บอกหนูได้เลยหนูจะเตรียมการเป็นหน่วยการรับศูนย์ศูนย์เจ็ดให้
เออ
และใน part ของเพื่อนเราคิดว่าถ้าเขาได้ดูคลิปพี่ไผ่แล้วเขาจะดีใจแค่ไหน
เออ หนูว่าตอนนี้อยู่ไม่สุขอ่ะคือน่าจะลุกลี้ลุกลนน่าจะคิดทุกอย่างว่าเฮ้ยมันชื่อที่ไหนนะฉันมีไปไหนกับผู้ชายมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไป
ยังไง
หกโมงหกโมงเช้าปุ๊บตื่นขึ้นมาต้องแต่งหน้าก่อนเลย
ล่ะ นี่คือหลังจากนี้เผลอๆใส่ชุดขาวทุกวันแล้วนะ
ทำไมถือศีลถือศีล
ทำเล็บต้องให้ไปทำเล็บที่ร้านรอเลย
<laughs> อ๋อ ใช่ต้องทำเล็บที่ร้านรอก่อนเดี๋ยวต้องบังคับให้ทำเล็บไปก่อน
เออ
เออแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละก็เคยให้ใส่ชุดขาวทุกวัน feel ปฏิบัติธรรม
เออเราดีใจแทนเพื่อนเราไหมในสุดมันก็มีวันนี้แล้ว
อ๋อ ดีใจ พี่เขายังไม่ได้ขอกันเลย
เขาบอกว่าพี่ไผ่บอกเร็วๆนี้ไม่ต้องรอนานพูดปุ๊บจะ
มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
หรอ
ขอปั๊บเลย
จริงปะเนี่ยก็ก็ดีใจวันไหนก็ได้พรุ่งนี้เลยก็ได้เออพร้อมทุกวันเลยแล้วเราก็เชื่อว่าเพื่อนเราก็พร้อมมากๆค่ะ
เอ อ แล้วเราจะมีคู่ไปงานเขาทันไหม
อันนี้เริ่มไม่มีความหวังละอืมเมื่อกี้คือแบบ happy แบบโลกเป็นสีชมพูเวอร์พอพูดถึงเรื่องตัวเองปุ๊บก็คือเศร้าเลยเป็นสีเทาหม่นๆ
อ้าว หมดเลยเหรอ โอ้ แรงมากแต่ว่าต้องมีความหวังแจ็คกี้
<laughs> ก็มีความหวังต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะพี่จันจันบอก
เออ
อืมหรือว่าเราจะหวังทีมเพื่อนพี่ไผ่ไหม
อืม
เออไปหาดูไงช้อปปิ้ง
แป๊บนึงหน้าเราดู
แล้ว
หมดหวังไหมเพื่อนพี่แพนหมดหวังไหม
เพื่อนพี่ไผ่หมดหวังกว่าเดิม
โอ้โห จะคิดทำไมอ่ะ
ก็คือยังไงเราก็ต้องดูว่าเออเพื่อนพี่ไผ่เนาะส่วนหนึ่งก็จะต้องเข้าป่าไปกับพี่ไผ่เนาะเออและเราอ่ะเราเป็นคนที่คุยสายอยู่กับแฟนผู้รอคอยของเขาซึ่ง
กลัวหายเงียบ
อ๋อ
แฟนผู้รอคอยจะต้องนอนรอในเต็นท์จนกว่าผู้ชายหาปลาเสร็จแล้วฉันจะต้องเป็นคนอีกคนที่นอนอยู่เต็นท์ข้างๆหรือฉันจะมา
นอนรอหาปลา
เอออาจจะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะหาปลาได้หรือเปล่าใช
แก๊ป่มันไม่ได้
ใช่แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีทันงานแต่งเขาก็ได้
รอลุ้น
ใช่รอลุ้นรอลุ้น
ซึ่งเขา
อ่า
ค่ะ
แต่งเร็วๆนี้
ใช่เขาขอเร็วๆนี้เขายังไม่รู้นี่ว่าจะแต่งเมื่อไหร่ถูกปะล่ะเออ
เสียงสูงตอบเป็นรัชดาลัยมากเลยอยู่
เออโอเคแจ็คกี้
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกันอีก